ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาอารมามาพได้ลุลมปู่ยุบต้นวิชากันเลยละจากตอน ยิ่งกว่าหมอเทวดาและหมอมนุษย์ฟังนะลูกนะมือแชมป์นี่แหละวันนี้หมอมนุษย์มาฟังในโรงเรียนนี่แชมป์นักเทศระดับชาตินี่งเนาะกราบน้อมสกาเไตุเด็กหลวงพ่อจะกรบอย่างสงฆ์ค่ะ ลวงพ่อคะนี่เล่ากรนภาพและความศักดิ์สิทธิ์ของปู่เดี๋ยวใครเขียนจะนี่ใครกระดากระปูดเปนเสียงเดียวกันว่าโอ้บ e ยอนเอ็กซ์เพคท o ัคนกพวกนี้บังคับให้ครูผู้ใหญ่ <laughs> ผู้สายเกรตเนี่ยแต่ตามคาราโอเกะ <laughs> <laughs> คือเหนือความคาดหมายกันนั่น,น,นเลยค่ะ ขณะในสมัยที่ท่านกำลังค้นคว้าวิชาธรรมกายอยู่ซึ่งช่วงนั้นยังไม่ได้ประชุมธรรมกายก็คือเป็นยุคต้นๆนะจ๊ะตอนต้นที่กำลังค่อยๆศึกษาเข้าไปเรื่อยๆคราว่ายังไม่ได้ไประชุมธรรมกายก็หมายความว่าทหารของท่านยังมา ไม่ไม่มากเท่าไหร่ทหารในที่นี้คือนักรบกองทัพทรรมเนาะที่เข้าถึงพระธรรมกายในตัวก็ยังมาเขายังไม่พร้อมมีบ้างไม,ไม่มากเพราะนั้นในช่วงนั้นจึงยังไม่ได้ประชุมพวกที่ได้ธรรมกายรรามาทำวิชากันก็ค่อยๆค้นกันไปศึกษากันไปเรียนรู้กันไปเร,นเรื่อย ตอนนั้นท่านมีย่วิชาอยู่วิชาหนึ่งที่ทําให้วงการแพทย์ท่้งตกตรึงหรือง,งงไปตามๆกันนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ลงบิวเนี่เนาะเดี๋ยวรอไปทํามั่งเนาะเพราะมีสามีภริยาคู่หนึ่งนั่งเรือช้างแต่กระจามาส่งทิฐาน,น้ำวัดปากน้ำบาสีเจริญ จงพอมาถึงผู้เป็นสามีก็กระหืดกระหอบรเรื่องมากราบหลวงปู่ที่สารส่อนธรรมะทันทีจา่นั้นก็กราบเรียนหลวงปู่ด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจ <Yeah. S 1> <c oughs> ว่าว่าครับ <c oughs> ระยะผมแทงลูกอ่ะตอนนี้ลูกตายอยู่ในท้อง oh. นอนรออยู่ที่เรือ oh. ทรมานมากเลยครับ รู้สึกยอมแม่จะเล่าให้ครูวใ,ใหญ่ฟังนะจังหวะหลวงปู่ฟังเสร็จท่านกันหนึ่งหนึ่งแล้วก็พูดว่าคือท่านหนิงไปสตาักท่านกับพูดว่าเออเอาลูกออกแล้วก็เอาแม่ไว้กันแล้วกันคือช่วยชีวิตแม่ไว้โดยเอาลูกที่ตายในท้องออกดูที่ว่าท่านจะผ่าตัดยังไงเนี่ย<อ> อ่าอาอาสันนิษฐานสิโอ้โหเกือบถูกเลยละ่ะแปลว่าไม่ถูกฉะนั้นก็พปที่คนร้งปู้ท่านก็เอาได้สายสินมาช่วงนั้นนจะจ๊ะยังยังไม่ใช่วิชาธรรมกายนะยังยกตั้งๆที่กำลังประมวลรวมมาแรงต่าง แต่ก็ผสมผสานบูรณาการกันเด็กนักเรียนตามทันไหมจชะคือเพื่อเอาพื้นฐานที่ก่อนจะมาเข้าถึงน้ำมกายท่านศึกษาวิชาต่างๆทั้งวิชาแย่วิชาสายวิย์จนกระทั่งมาถึงช่วงที่ท่านได้ตรงนี้แต่ยังไม่ได้ถึงในยังไม่ได้สรุปรบมือยายามาแล้วจ้ะตามทันไหมจ้าตรงนี้ อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัวนะลงนะเดี๋ยวลูกเบลไปทำไม้ได้เนาะหลวงปู่ท่านก็เอาได้สายเส้นมอ้มวนเป็นก้อนกลมๆเล็กๆแล้วก็สั่งให้ผู้เป็นสามีว่าเออเออเองเอาไปให้เมียกิน ยกเว้นสายตินที่จะหล่อหลวงปู่เนี่ยอยากไปห้ามถ้าท่านไม่ให้กับมืออยานะ <c oughs> เดี๋ยวขอล้องก่อนเออเอาไปให้มีเงนกินนะร้อมกั็ยืนได้สาย,สายตินเต็มมวนแล้วเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนี่นก่อนไหมจ๊ะ <c oughs> ให้ทีมือของผู้ที่เป็นสามีซึ่งชายผู้เป็นสามีก็งงงง <c oughs> <c oughs> ถามเด็กคนหลวงโผว่าเพื่อให้แน่ใจ <laughs> อลองลองถามที่จะถาม่าไง <c oughs> ให้ให้จริงจริงเให้กลืน <c oughs> ได้สายสินนี้ <c oughs> นี่เลยแหละครับเ <c oughs> ออนี่นะเ <laughs> พราะผู้ปฏิบัติก็ไม่ทราบจะปฏิบัติยังไงถูกก็ต้องถามมันชัวร์ก่อนเด็กคนร้องโ่ท่านบอกใช่ ใปแต่น้ำผู้เป็นสามีก็ไม่รอช้าเลยเเรียบเดินไปที่เรือจ้างแล้วก็เอาสายสินที่ลงพูไอไว้ <laughs> ใส่ปาก <laughs> นึกถึงภ้ากออกไปจ้ะระยะที่นอนอยู่ในเรือ,อแก็วกลดื่มน้ำเกลือลงไปสักพักเดียวต่านั้นได้สายสินก็ไปคล้องเด็กที่ตายอยู่ในท้อง ออกมาตันดีเลยพี่จ้าลากออกมาเลย <laughs> ตามทันหรือปจ้าอจอร์นก,ก็ได้เหนเหการณต่างตกตะึงแบบสุดๆเพราะเด็กสามารถออกมาได้โดยไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องพาสัตว์อะไรสักอย่างจนสุดท้ายแม่เด็กก็ปลอดภยัยรอ,อดชีวิตจการตายท้องกลมอย่างอาศัศจรรย์เลยนี่จ้า เป็นความสามารถต,ตัวยานะา <laughs> นี่นะ <laughs> นี่อาจารย์ยมแพ้ผมมึงจะเล่าให้กลุ่มใหญ่ฟังท่านก็เล่าด้ความอัศจรรย์เมื่อกันเนาะโอ้ไม่เคยเห็นอย่างดีต่อมาภายหลังพระเดชคุณหลงปู่ท่านประชุมธรรมกา,ายแล้วทำให้ชาบปลาบมานะจ๊ะ กับปราบมาไม่ด้ยแล้วก็ช่วยแก้ทุกภัยมนุษย์ไปด้วยตามกันนานแล้วไญเนี่ยและหนึ่งในการแก้ทุกภัยมนุษย์ก็คือการทำวิชาธรรมกายแก,ก้โรคภยัยแก้เจ็บซึ่งทได้มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านนี้มากแต่บางคนก็เข้าใจได้ไม่ถูกต้องสมบูรณ์นะจ๊ะคือคิดว่าอ๋อนี่เป็นวิชา มีแค่รักษาโรคไัยแคเจ็บแค่นี้เองไม่ได้เกี่ยวกับทางมรรคผลนิพพานไม่ใช่นีจ้ะอันนี้คือวิชาเบตเตเลสส่วนหนึ่งนี่นะจ๊ะแต่หลักสั้นมุ่งไปปรามามท่านดังทางด้ใน,นมากเลยจนมีคนมากมายล่ำเลยกับว่าท่านเป็นยิ่งกว่าหมอเทวาดา oh. คือโรคภัยก็เจ็บทุกโรคเนี่ย ที่อยู่ในกายมนุษย์ในตัวมนุษย์อันนี้มันเป็นผลผลที่ทำให้มนุษย์เจ็บไข้ได้ป่วยจะได้สาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะทั้งหมดรั้วมีมีเหตุถ้าสาวไปเนี่ยจ๊ะแต่พว่เาแพทย์ปัจจนว่าอ,อ๋อนี่มาจากเชื้อนั่นเชื้อนี่เชื่อนู่นแต่ก็ทั้งสาวไปลึกกว่านั้นอีก ก่อนจะมามีเชื้อนั่นจี้เชื้อนวดน่นน,น,นี่นะสาวไปเรื่อยแบบมีผู้ส่งโรคภัยแค่เจ็บมาบังคับมนุษย์นี่นะถ้าบังคับตรงไหนได้ที่มาถึงจุดคนนั้นก็จะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนุ้นอะไราัๆแล้วท่านสาวไปหาต้นเหตุของผู้ที่ส่งโรคภัยแค่เจ็บมอ แล้วท่านก็ไปดับที่เหตุนั่นแหละพอเหตุดับผลก็ดับอย่างนี้นะจ๊ะเพราะโรคที่ใคยรักษาไม่หายแถมเป็นโรคที่ร้ายแรงมากในสมัยนั้นสมัยนั้นนะจ๊ะดหลวงปู่ท่านกลับสามารถใช้วิชาทำการรักษาให้หายได้เป็นที่น่าอาัศจรรย์ ยกเว้นคนที่หมดอายุขัยนะจ๊ะมมหมดอายุขัยนี่ก็เหลือวิสัยแต่ท่านก็ยังพยายามที่จะทำไอ้โจมกแพาวเคยไล่าฟามเงินงนะคือชุบชีวิตขึ้นมอนี่แต่ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะเอาเอา,เอาตรงนี้ก่อนแม้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีกรรมหนักมากจริงๆคือวิบากกรรมที่พยายามาเอากิเลสบังคับให้สร้างกรรมเราก็บังคับได้ด้วยคือ บังคับคนนั้นระบบคนนั้นได้ทำกรรมก็เป็นโปรแกรมนะเปลี่ยนวิบากกรรมที่จะบังคับคนนั้นเนี่ยอาจาพยายามมากระชงเองกินเองเห็นไหมอจารย์แม้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีกรรมหนักมากจริงๆคือรักษาอย่างไงก็ไม่หายแต่ท่านก็สามารถทําให้รโรคปายกระเจ็บทุเลาลงได้อย่างเหลือเชื่อนี่นะจ๊ะคือหนักเป็นเบา นี่นะจ๊ะเบาเป็นหายถ้าหมดอายุไขก็ไปดีอย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะแต่บางคนหมดอายุไขนี่ไม่เดชคุณหลวงปูย่ยังอาบุญไปต่อาอยุให้<อ>นี่เนาะ<อ>คือก็ได้เป็นส่วนใหญ่ส่วนที่เขาหมดจริงๆเลยหรือข้างในมันพังจริงๆตัวถังรองรับไม่ได้แล้วเนี่ยเนียก็ <laughs> จำเริญจำเริญไป S 1> <S 1> <S นี่นะในก,การรักษาอัตราของหลวงปู่น,นั้นท่านจะให้เขียนชื่อและการอรอลงในกระดาษรายงานใครป่วยเป็นโรคอะไรมีหน้าที่อย่างเดียวเขียนให้หมดท่านก็รับมาตอนที่ท่านรับแกรนี้นะจ๊ะจากนั้นก็รวบรวมส่งเข้าโรงงานธรมวิชาแล้วที่ไปคุณหลวงปู่ท่านจะกลั่นแก้ โรคภัยเจ็บนี้แล้วก็คุมบุญให้ได้สั่งให้ตั้งพระและก็แม่ชีที่ทําวิชาเชอกันแก้ไขโรคภัยก็เจ็บให้เพื่ท่านจะแก้ในระหว่างทางที่ปราบมารตามทาันไปจ๊ะก,การแก้รเรื่องหลวงปู่นั้นท่านจะให้คนป่วยนั่งสมาธิให้ต้องสมาอร,อรหังปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังไปพร้อมๆกันด้วยนี่นะเพยถ้า ถ้าหมดอายุไข่ก็จะได้ไปดีเพราะจิตผ่องใสตามทันไปจ้ะถ้าคนป่วยยอมนั่งสมาธิก็จะทำให้การแก้โรคท่านสำเร็จง่ายและเร็วขึ้นว่าใจเนะี่ยอยู่หนึ่งไม่ต้องไปบังคับกันนี่นะก็สอดละเอียดแก้แปบบเดียวได้เรียบเสมอเป็นแผลจากการบาดเจ็บที่ขา หากคนไข้นั่งแกขงขาไปมาอยู่ตลอดเวลาหมอก็จะทําแผลได้ลํำบากต้องข้ามหากคนไข้ทําขายอยู่นิ่งๆหมอก็จะทําแผลได้โอ้เข้าใจเนาะสะดวกรวดเร็วขึ้นซึ่งการทาอย่างนี้ก็จะทําให้เราจะเป็นอยู่หายเป็นอัศจรรย์แถมคนป่วยหลายคนยังเข้าถึงธรรมะอีกด้วยคือสัมมาอรหังไปจง,งโงเ่เฮงนี่ นี่นเนอะสดใสเจ้ากระทั่งผู้มาเยี่ยงก็ไม่ทราบ <ś led> คนไหนป่วยเอ้คนไหนป่วยนะ <ś led> คนที่ยืนอยู่แล้วคนที่นอนอยู่ <ś led> พราะคนที่นอนอยู่ปรากฏว่าหน้าตาใสหลวงพ่อค้าในช่วงที่หลวงปู่ ض, ท่านทำวิชาแก้กรโรคนั้นท่านก็ได้ทดลองเลนะยจ้ะท่านก็นักวิยาศาสตร์กันทดลองนําคนป่วยหนักสองคน คือคนหนึ่งเป็นวันโรคนี่นะจ๊ะอีกคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อนในสมัยนั้นทั้งสองโรคนี้เป็นโรคร้ายแรงที่สังคมปรารียจม,มากแถมไม่มีทางรักษาหายแต่สุดท้ายพี่เด็กคณหลวงปู่ก็ใช้วิชาทํากายรักษาจนหายขาดเป็นอัศจรรย์และนับตั้งแต่นั้นมากิติศัพท์เรื่องการรักษาโรคของพี่เด็กคณหลวงปู่ก็เรื่องลือกอระจากระจายไปอย่างรวดเร็ว จะนำไม่มีคนสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดปากนะ้ำภาษีเจริญเป็นจำหนวนมากอย่างเช่นกรณีของคุณชัดวนิเกียรติเป็นโรคเรือนที่ไปรักษามากี่หมอกี่หมอก็ไม่หายจึงคิดจะเปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาอื่นเราเปคนบอกว่าถ้าเปลี่ยนไปนับถือศาสนานี้แล้วจะหายแต่ก็โชคดีค่ะ โดยเฉพาะนะคุณชัดได้เดินทางมาหาพระเดชคุณหลวงปู่ก่อนซึ่งพอท่านเห็นก็บอกว่าไม่ต้องไปทำอะไร <Yeah. S 1> แค่โรคเรือเนี่ยไม่ต้องรอก <Yeah. S 1> ไปสามอาหลังไป oh. เดี๋ยวก็หาย oh. นี่จ้ะแลวสุดท้ายก็หายจริงๆ oh. นี่จ้ะเพราะเดชคุณหลวงปู่ท่านทำวิชาแก้โรคให้พร้อมกับการที่คุณชัดได้หาันมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปพร้อมกันด้วยนี่นะจ้ะ แต่เรื่องการทำวิชารักษาโรควรปูยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเพราะนอกจากท่านจะทำวิชารักษาโรคด้หายเป็อนอัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อแล้วท่านยังกล้าคนสู่ขั้นระดับสูงมากไปกว่าน,นั้นอีกคือท่านศึกษาคนคว้าวิชาชุบชีวิต uh oh. เหมือนกิ่งไม้ที่แห้งเนี่ยชุบให้มันสดใสขึ้นมาโดยการทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาใหม่อันนี้ท่านทดลองนะ้าจะรย เึ่งเรื่องราจะตื่นในอัศจรรย์ขนาดไหนและจะทำสำเร็จหรือไม่นั้นก็ตัองติดตามวันจันทร์จะ